สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกับเทคนิคการพันสายไฟในที่แคบนะครับ เนี่ยครับ ลองดูก่อน นี่ถ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดพันสายไฟเนี่ยมันจะลำบากนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการคือ เราจะทำให้มันเข้าง่ายนะครับ เข้าง่ายแล้วก็พันได้สวยงามนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเตรียม เทปพันสายไฟนะครับ อย่างนี้ ดึงออกมานะครับ เราดึงออกมา แล้วทำปมปลายนะครับ ให้มันเป็นม้วนนะครับ ม้วนอย่างนี้ เพื่อที่จะ ทำให้มันม้วนให้มันเล็กลง เพื่อที่มันจะได้สอดกลับเข้าตัวนี้ได้ง่ายนะครับ เนี่ย ทำไว้เยอะๆเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเหลือจะดีกว่าขาดนะครับ ม้วนเข้าไปเลย นะครับ ม้วนนะครับ โอเค ผมจะเอาประมาณสักเนี่ยครับ เกือบคืบนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้โอเค ได้แล้วนะครับ เราตัดเลย โอเค มันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ เวลาพันนะครับ เดี๋ยวผมจะพันให้ดูเลย ตรงนี้เป็นที่แคบนะครับ ก็คือมันจะใช้ม้วนใหญ่เนี่ยเข้าไปลำบาก เราต้อง ทำอย่างนี้นะครับ ยืด หน่อย เพื่อให้ มันอยู่ตัวนี่ครับ ได้ละ เวลาเราจะใช้เราก็ยืดออก ยืดออกแล้วก็พันได้เลย นี่ครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าเราก็ บอก กันต่อนะครับ ถ้าเกิดใครที่รู้แล้วก็ฝากบอกต่อคนอื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นี่ครับ สามารถใช้ได้ทุกส่วนบนรถเลยที่เป็นที่แคบๆเล็กๆเนี่ย บางคนอาจจะเอ้ย คาดไม่ถึงว่าเอ้ยทำอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็โอเค เราก็บอกต่อกันนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพัน ให้หมดเลยดีกว่า นี่ครับ สำหรับการพันเทปสายไฟในที่แคบนะครับ ที่แบบเอาม้วนใหญ่เข้า ลำบากก็ ใช้วิธีนี้ก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม สวยงามแล้ว นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราสามารถตัดทิ้งหรือว่าเรา พันซ้ำให้มันหมดได้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ เป็นวิธีที่ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ก็ นำไปใช้ได้จากม้วนใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะสามารถ เข้าไม่ได้มันไม่สามารถเข้าได้เราพอเราแปลงเป็นเล็กๆเนี่ย มันก็โอเค วนได้สามารถทำได้หมดเลยทุกส่วนที่มันอยู่ใน ที่แคบๆที่เล็กๆเนี่ยเราใช้วิธีนี้ได้เลย ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ นะครับกดแชร์ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคยังไงจะมาแนะนำเพิ่มนะครับฝากเป็นกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม